สวัสดีค่ะนักเรียนจำกันได้หรือเปล่าเอ่ย ครูสมนึกจงกลถากรนะคะ สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ เจอกันภาคเรียนที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการค่ะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่หนึ่งถึงสี่กันก่อนนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อหนึ่ง ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด หนึ่ง อาบน้ำชำระล้างร่างกายด้วยสบู่และน้ำสะอาด รวมทั้งบริเวณอวัยวะเพศ เช็ดตัวให้แห้งอย่างเป็นประจำ สอง ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้น และดูแลรักษานิ้วมือนิ้วเท้าให้สะอาดอยู่เสมอ สาม สระผมด้วยยาสระผม ล้างผมด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดและเช็ดผมให้แห้ง สี่ ขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลา หลังขับถ่ายควรทำความสะอาดโถส้วม และล้างมือให้สะอาด ห้า สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้น ไม่สวมใส่เสื้อผ้าซ้ำ และดูแลสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวให้สะอาดค่ะ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่สอง รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง หนึ่ง แปรงฟันอย่างถูกต้องอย่างน้อยวันละสองครั้ง และเลือกใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เพื่อป้องกันฟันผุ สอง ไม่รับประทานขนมที่มีรสหวานจัดหรือเหนียวติดฟัน เช่น ทอฟฟี่ช็อกโกแลต เพราะจะทำให้ฟันผุและไม่ใช้ฟันกัดฉีกของแข็งหรือเหนียว สาม ตรวจสุขภาพปากและฟันเป็นประจำอย่างน้อยปีละครั้งค่ะ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่สาม ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังการขับถ่าย ล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดทุกครั้งก่อนกินอาหารและหลังขับถ่ายหรือหยิบจับสิ่งของ เครื่องใช้ที่มีฝุ่นละอองสกปรก รวมทั้งสารเคมีที่เป็นอันตราย ขั้นตอนการล้างมือที่ถูกวิธี การล้างมือให้สะอาดอย่างถูกวิธี หนึ่ง ฝ่ามือถูกัน สอง ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว สาม ฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว สี่ นิ้วมือถูหลังมือ ห้า ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ หก ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ และเจ็ด ถูรอบข้อมือค่ะ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่สี่ กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด หนึ่ง เลือกอาหารที่สด สะอาด ปลอดสารพิษ และซื้อตามฤดูกาลหรือหาง่ายในท้องถิ่น เพื่อให้ได้อาหารที่สด มีคุณภาพดี และราคาไม่แพง สอง รับประทานอาหารครบ ห้า หมู่ และมีความหลากหลายเพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วน และควรดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ แปด แก้ว เพื่อให้ร่างกายมีการเจริญเติบโต สาม รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหาร ไม่รับประทานอาหารสุกๆดิบๆ หรืออาหารประเภทหมักดอง มีสีสันฉูดฉาด และอาหารที่ปิ้งย่างจนไหม้เกรียมค่ะ
วันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันชั่วโมงหน้าค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ